เอาข่าวดีมาฝากกันนะคะ โดยเฉพาะคนในพื้นที่ KORAT ด้วยนะคะ
ค่ะ
Money Expo กำลังจะจัดในพื้นที่แล้วค่ะ โดยชาว KORAT นะคะ เตรียมพบกันค่ะ Money Expo 2025 KORAT จัดเต็มทุกโปรโมชั่นแน่นอนค่ะ ทางคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยค่ะบอกว่าวารสารการเงินธนาคาร จะจัดงานมหกรรมการเงิน KORAT ครั้งที่ 19 Money Expo 2025 KORAT ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคมนี้ ณ MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ KORAT จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สำคัญ และมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และยังมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรในจังหวัดนะคะ อยู่ที่ 141,404 บาทต่อปี Money Expo นะคะจึงเลือกจัดงานติดต่อกันในปีนี้เป็นปีที่ 19 แล้วค่ะ ซึ่งผลจากการจัดงานในปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จโดยยอดธุรกรรมทั้งแบบออฟไลน์ ที่เดินทางมาทำธุรกรรมภายในงาน และแบบออนไลน์นะคะ รวมกว่า 5,500 รายการค่ะสำหรับการจัดงานในปีนี้นะคะ นอกจากการนำเสนอบริการการเงิน และการลงทุนอย่างครบวงจร เช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ SME สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต บัตรเงินสด เงินฝาก สลากออมทรัพย์ digital banking online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย ไปจนถึงผลิตภัณฑ์การลงทุน ยังคงมุ่งเน้นการให้ความรู้ทางการเงินที่ทันสมัยแก่ประชาชน โดยเฉพาะการสร้างความเข้าใจเรื่องการลงทุนที่ยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ และเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาวด้วยค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนแล้วค่ะมีเรื่องราวของการเงินการลงทุนรออยู่ที่นี่เพียบเลยนะคะ 8-10 สิงหาคมนี้มาพบกันค่ะ